วิตามินและแร่ธาตุเป็นสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการ เพราะนอกจากจะช่วยชะลอความเสื่อมของสุขภาพ และความเสื่อมที่เกิดจากสารอนุมูลอิสระแล้ว การรักษาระดับวิตามินให้คงที่และเหมาะสมยังช่วยเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอีกด้วยครับ อย่างไรก็ดีด้วยวิถีชีวิตที่เร่งรีบทำให้เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเราได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายหรือไม่ในปัจจุบันเรายังเห็นสินค้าในหมวดหมู่ของอาหารเสริมและวิตามินเสริมมากมายที่เราได้ยินชื่อและคุ้นเคยกันมากคือแคลเซียมในผู้ใหญ่อายุ 18-50 ปีจะมีความต้องการแคลเซียมประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวัน ผู้หญิงที่อายุมากกว่า 50 ปีมีความต้องการแคลเซียมประมาณ 1,200 มิลลิกรัม อาหารจากธรรมชาติที่ประกอบไปด้วยแคลเซียมคือนมและผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิด ชีส ถั่วเหลือง เต้าหู้ ปลาซาดีน ปลาแซลมอน ถั่วลิสง วอลนัท เมล็ดทานตะวัน บรอกโคลีและกะหล่ำใบเขียว รวมไปถึงกระดูกอ่อนอีกด้วยครับ หากร่างกายขาดแร่ธาตุแคลเซียม จะทำให้เกิดโรคกระดูกอ่อนในเด็ก โรคกระดูกบางหรือพรุนในผู้ใหญ่ และอาจทำให้เกิดภาวะกระดูกหักง่าย ผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลเซียม และควรรับประทานอาหารเสริมได้แก่ 1. ผู้หญิงวัยใกล้หมดประจำเดือน และวัยหมดประจำเดือน เนื่องจากมีปริมาณฮอร์โมนเพศหญิง หรือฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ทำให้การดูดซึมแคลเซียมลดลง ประกอบกับมีการขับแคลเซียมออกทางปัสสาวะมากขึ้น ทำให้มวลกระดูกลดลง เกิดความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุนและกระดูกบางครับ 2. ผู้ที่ไม่สามารถรับประทานผลิตภัณฑ์จากนมได้ เช่น ผู้ที่แพ้เอนไซม์แลคโตสในนม รวมถึงผู้ที่รับประทานอาหารมังสวิรัติ บุคคลเหล่านี้มีความเสี่ยงต่อการได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ ในปัจจุบันจากงานวิจัยพบว่าแคลเซียมที่ดูดซึมได้มากที่สุด คือแคลเซียม L-Threonate Plus เป็นแคลเซียมรูปแบบพิเศษจากกระบวนการสกัดวิตามินซีในข้าวโพด มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ จึงสามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้มากถึง 95% ทำให้ลดการสะสมของผลึกแคลเซียมที่ไต และลดผลข้างเคียงเรื่องอาการท้องผูก ไม่เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มแคลเซียม จนเกิดเป็นตะกรัน บริเวณผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดอุดตันตามมาแคลเซียมที่มีจำหน่ายในรูปผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบบเม็ด ขนาดปริมาณ 250 ถึง 500 มิลลิกรัม มีแคลเซียมแบบเคี้ยวในรสชาติต่างๆ แคลเซียมจะถูกดูดซึมได้ดีที่สุด หากรับประทานหลังอาหารและก่อนนอน หรือรับประทานตอนท้องว่าง แม้ว่าจะเป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการ แต่การรับประทานมากเกินกว่า 2,500 มิลลิกรัมต่อวัน อาจทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดสูง ซึ่งทำให้เกิดอาการท้องผูก เพิ่มความเสี่ยงของนิ่วในไต และการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับ ไม่ควรรับประทานแคลเซียมเสริมขณะที่รับประทานยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อ เนื่องจากอาจทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลง ยิ่งไปกว่านั้น การรับประทานอาหารประเภทไขมัน หรืออาหารที่มีกรดออกซาลิก เช่น ช็อกโกแลต ผักโขม และธัญพืชบางชนิด จะขัดขวางการดูดซึมของแคลเซียม ปัจจุบันมีเทคโนโลยีในการตรวจความต้องการวิตามินในเลือด ที่เรียกว่าการตรวจเลือดวิเคราะห์ปริมาณวิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นวิธีการดูแลสุขภาพเฉพาะบุคคล ทำให้ทราบถึงความต้องการของร่างกาย และสามารถเลือกบริโภคเฉพาะวิตามินอาหารเสริมที่จำเป็นเฉพาะบุคคล เป็นวิธีที่ดีกว่า และให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า ควรปรึกษาแพทย์ทุกครั้งก่อนการรับประทานวิตามินเสริม โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือผู้ที่มีความต้องการทางโภชนาการเป็นพิเศษครับ